กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนสาบเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆคอยท่า เอียงแก้มให้หอม
ตื่น ตื่นค่ะ ตื่นค่ะ ท่านประธานตื่น
ไม่ขอให้กินน้ำก่อนกลับมาได้ กำลังฟินจ้ะ
<laughs>
โทษทีฮะ ไอ้ตะกี้น่ะ คุณเช็ดขี้แมวหรือว่าอะไรฮะถูซะแบบหืมนะฮะ
เมื่อกี้เป็นทิชชู่ที่ซับยางของฟิก
มะเดื่อ
<chuckles> ใช่ <laughs>
แม้ ถูเสียดำถลอกจ้ะ โอ้โหเราขอกินน้ำแป๊บนึงก่อนฮะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าตะกี้ไปตัดหญ้ามา
ตัดหญ้าและประชุม
อ๋อ <laughs> ท่านประธานไปประชุมกับเครื่องตัดหญ้า
โอ้
<laughs> เป็นไงวะ เหนื่อย <chuckles>
สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น เพิ่งกลับมาจากพัทลุงฮะแล้วก็ไปทำภารกิจที่พัทลุงเสร็จเรียบร้อยแล้วกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ฮะทีนี้ก็กลับมาถึงบ้าน บอกตรงนะว่าแบบโอ้โหนะย่างเข้ามานี่คุณรู้ไหมสิ่งแรกเลยที่ผมกลัวคืออะไร
เสือ <chuckles>
กลัวเสือมันงับคอนะมันลุกมากเลยนะเข้ามาโอ้โหนะฮะ ก็นะฮะตะกี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะฮะเขาไปตัดหญ้ามา เสร็จปุ๊บทีเนี้ยก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมไปถ่าย มะเดื่อฝรั่งจอยลี่ไทเกอร์มา มะเดื่อใบด่าง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะมาชิมนะฮะคุณดูก่อนเลยขั้นแรกนะผมให้ดูก่อนนี่มือผมเนี่ยว่าใหญ่แล้วนะ โกรู้ไหมว่าผมเป็นคนที่มือใหญ่มาก
มือใหญ่ค่ะ รู้ค่ะ
ใช่ฮะแต่โกรู้ไหมว่าอะไรใหญ่กว่ามือ
อะไรใหญ่กว่ามือน้าหนวด อะไรคะท่านประธาน
อย่าให้พูด มันพูดได้ด้วยเหรอ
พูดได้ มาถึงขั้นนี้แล้วไม่มีอะไรต้องปิดบังพี่ๆเขาแล้วค่ะ
ใหญ่กว่ามือ
ค่ะ คือ
มีขนด้วย
มีขนด้วย <laughs> พี่ อันที่ใหญ่กว่ามือแล้วมีขนด้วยคือ
นักแข้งไง
โอ้
คุณคิดอะไรกู
ไม่โกรธนึกว่าเป็นหัวนะหนวด <laughs> ได้ข่าวว่าใหญ่เหมือนกันใช่ไหมหัว
หัวใหญ่ฮะ
ใส่หมวกกันน็อกได้ไหมคะ
เคยนั่งรถกับป้างไปพาหมวกกันน็อกไป2
ค่ะ
อัน
ค่ะ
ป้างใส่สบายเลยอีกอันเอาใส่ให้ผมนะตั้งอยู่ข้างบน แล้วมันก็บอกว่าผมเป็นคนที่หัวใหญ่มากเลยฮะทีนี้คุณรู้ไหมว่าคนหัวใหญ่เหมาะที่จะทำอะไร
ทำอะไรคะ
ปลูกมัน
<laughs> โอเคเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องนะฮะเดี๋ยวมาชิมจอรี่ไทเกอร์คุณดูดิ
<chuckles> ดูไซส์นิดอีกรอบหนึ่ง
เอาเลยเดี๋ยวใส่มือโกดูนะ ผมให้ดูเลยนะว่าผมบอกให้ว่าถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เคยเห็นเขาจะคิดว่านี่คือชมพู่มะเหมี่ยว
ใหญ่มากนะคะ
แต่จริงๆฮะมันจะคล้ายผลเหมือนชมพู่มะเหมี่ยวไหมเหมือนไหมโกว่า
ใหญ่กว่าหน้านะหนวดอีก
สีก็เหมือนอะโอ้โหนะหัวผมใหญ่อยู่แล้วคุณว่าใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะ
<chuckles>
มาทีนี้เราจะชิมกัน
มาดูไส้กัน
จอรี่ไทเกอร์จอรี่ไทเกอร์เนี่ยเป็น มะเดื่อฝรั่งที่มีผลที่ใหญ่และที่สำคัญก็คือใบเขาจะด่าง
ค่ะ
นะฮะใบด่างเนี่ยของด่างเนี่ยมันจะมีราคานะครับคืออยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในวงของไม้ด่าง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เหมือนผมก็เหมือนกัน
วงของไม้ด่างเหมือนกัน
มีราคาเหมือนกันผม
ด่างเหมือนกัน
อยากดูไหมข้างเอวนะ
อยาก
ของผมไม่ใช่ด่างธรรมดานะกูนะ
ค่ะ
คันด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมานี่ ปอดกูดู
โอ้ยไส้สีชมพูสวยงาม
อ่ะแบ่งกันคนละครึ่งอันไหนใหญ่กว่า
อันนี้ก็ได้นะหนวดเอามา
อ่ะกินอันเล็กเนี่ยเอา ทีนี้เรามากินจอรี่ไทเกอร์ส่วนมากเวลาเขากินเขาจะปอกเปลือกคุณเคยเห็นไหม ในต่างประเทศอ่ะเขาจะปอกตรงนี้
อุ้ยนะหนวดหวาน
หวานสิไม่หวานได้ไงมันสุกแล้วเฮ้ยนี่เห็นไหมเขาจะปอกอย่างนี้นี่แต่คนที่ชอบกินแบบว่า อะไรเขาเรียกผลไม้ภาษาอังกฤษแล้ว
ฟรุตฟรุต
fruit snow นะฮะก็คือแบบว่าเป็นผลไม้หิมะนะ
อ่า
<laughs> ผมตั้งเอาเองฮะตั้งเยอะขึ้นได้แต่กี้นะ
หวานอร่อยมากค่ะ หวานอ่ะ
เปลือกเนี่ยอย่าทิ้งนะฮะ
ค่ะ
นะกินต่อ
วิตามินมันอยู่ตรงสีม่วงๆในเปลือกด้วย
อยู่ที่ม่วงใช่ครับสีม่วงนี่มันจะมีอะไรสาร อะไรนะเอนไซม์เอ้ยไม่ใช่ สารอะไร
จำซะไม่ได้ละ
ไทนินอะไรทุกอย่างนะ
นินสักอย่างเนี่ยนะ
ใช่ อร่อยหวานนะ ถ้าสุกฉ่ำๆแบบนี้รสชาติก็จะหวานมาก ขนาดผลก็ใหญ่นะครับที่สำคัญเป็นไม้ด่างด้วยก็สามารถที่จะเอาไปปลูกเพื่อเป็นได้ทั้งไม้ผลและก็ไม้ประดับนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ต้องถามซื้อนะฮะ ไม่มีขาย
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้ทำต้นไว้ฮะ อ่ะวันนี้นะครับก็พามาให้ชิมรสชาติเฉยๆรสชาติเขาจะละมุนมาก มะเดื่อฝรั่งรสชาติจะคล้ายอะไรรู้ไหม
ขายอะไรคะ
ลูกโทะ ลูกโทะก็คือภาษาใต้
ลูกโทะ
ลูกโทะ
ภาษาอีสานคือ
หมัก
ก้นถ้วย
ก้นถ้วย
ภาษากลางคือ บลูเบอร์รี่ไทย
บลูเบอรี่ไทยใช่รสชาติจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็อร่อยละมุนหวานฉ่ำนะครับที่สำคัญก็คือ ดีต่อสุขภาพร่างกายมากคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลูก ปลูกไว้สักต้นสองต้นในบ้าน นะเพื่อเอาไว้กินเพื่อบำรุงสุขภาพตัวเองสามารถจะกินแทนข้าวได้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีเงินซื้อข้าวปลูกมะเดื่อฝรั่งมาได้เลยไม่ต้องทำนาเลยนะกินแต่มะเดื่อฝรั่งอย่างเดียว
อิ่มแทนข้าวได้เลย
อิ่มจริงๆนะผมบอกให้นะเนี่ย
ค่ะ
กินคนละซี่ก่อนเนี่ยก็รู้สึกอิ่มแล้วนะฮะวันนี้น้าหนวดก็คงจะได้ล่ำลาพี่ๆไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วหลังจากที่กลับมาจากพัทลุงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็
อิ่มแล้ว
ขอให้พี่ๆทุกท่านนะจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ อันนี้กินต่อไหมนี่